กราบสวัสดีพ่อน้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs Summoner Cash นะครับวันนี้นะครับมีวิดีโอตัวหนึ่งเอามานำเสนอนะ จริงๆ คือผมเห็นในงานอัปเดต The Shift มาแล้วทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าทีนี้คือมันมีการอัปโหลดอย่างเป็นทางการในช่องของ Summoners War YouTube นะครับ ซึ่งวิดีโอนี้มันมีความสำคัญยังไง มันเป็นการบอกยุคสมัยเรื่องราวของ Summoners War ทั้งหมด และแน่นอนเป็นการใบ้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ รวมถึงเกมของค่าย Com2uS ที่จะออกมาใหม่ที่เกี่ยวกับ Summoners War ด้วยนะครับ คิดว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง แล้วก็คิดว่ามี Summoners War 2 ภาคใหม่ที่เขาใบ้ว่าจะออกเนี่ยในช่วงเวลานี้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ นี่ฮะ อันนี้คือ Sky Arena ภาคปัจจุบันของเรานั่นเองนะครับ
What I do is help craft the
นี่ครับ อันนี้ก็คือเขาบอกว่าอันนี้คือแคทเธอรีนวินเดอร์นะครับผมก็เป็นExecutive Producer ของตระกูล Summoners War ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เขายังเป็น CEO ของ Skybound North ด้วย Skybound North นี่ก็ Skybound นี่ก็คือเป็นคล้ายๆกับเป็นซีรีส์อีกซีรีส์หนึ่งนะครับที่ดังมากเหมือนกันนะฮะ แล้วคนทางขวาก็คือโรเบิร์ตเคิร์กแมนนะครับผมเป็น Executive Producer ของเกมตระกูล Summoners War เหมือนกันนะครับ แต่คนนี้ก็เป็น chairman ของ Skybound ด้วยนะฮะ
Universe around Summoners War, the larger universe around Summoners.
นะครับ อันนี้คือเป็นการอธิบายเรื่องราวทั้งหมดนะครับ เรื่องราวของ Sky Arena เริ่มต้นตั้งแต่ปี 9,000 เอ้ย918 นะครับ เนี่ย ตอนเริ่มมาที่เป็นแอนิเมชันน่ะที่เนี่ยครับ เริ่มต้นครั้งแรกใน 916 นะฮะแอนิเมชันครั้งแรกนี่ดูแลนนะครับ เอากริฟฟอนลมออกมานะครับ นี่ครับบอกว่าเบอร์นาร์ดโกเห็นไหมแปลว่าตอนปี 916 ที่เราเห็นแอนิเมชันเนี่ย อันเนี้ยก็คือว่าเริ่มมีเจ้าตัวแบบเบอร์นาร์ดมีอะไรแล้วนะครับ นี่เราก็มีนิยายด้วยนะครับ นิยาย Summoners War นะฮะ อันนี้ผมยังไม่ได้อ่านเหมือนกันนะ แต่ว่าในนี้คงมีเรื่องราวต่างๆของ Summoners อยู่นะฮะ นี่ครับ ย้อนกลับไปตอนปี 906 นะครับผม ย้อนกลับไปตอนปี 906 นะฮะ นี่ครับ ตั้งแต่สมัยที่ดูแลนยังเป็นหนุ่มๆอยู่นะ โอ้โห แปลว่า <laughs> ผ่านไปอยู่อีกประมาณ 10 กว่าปีนะครับ เอ้ยพ่อหวัดดีว่าไงดูแลนนะฮะ นี่เป็นการ์ตูนนะครับผม อ๋อ ก็คือนี่อาจจะออกเป็นเวอร์ชันของ comic นะครับ เนี่ยเขาบอกว่าการ์ตูนเนี่ยคือปี 883 อาจจะเป็นไปได้ว่าตั้งแต่ก่อนดูแลนเกิดหรือเปล่าด้วยนะฮะ เนี่ยย้อนกลับไปนะฮะ นี่ครับผม Lost Centuria นะครับ ปี 865 เห็นไหมว่าสถานที่เนี่ย มันคือไอ้เจ้าตัว Dimension Hole นั่นเองนะครับ ที่รวม Dimension Hole ของเกมนี้นะครับ ก็ Lost Centuria เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องราวของในยุคสมัยก่อนหน้า Summoners War Sky Arena นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็มีการเนี่ยโปรโมทมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ Lost Centuria นะครับ นี่ฮะ และก่อนหน้านั้นอีกประมาณ 10 กว่าปีนะครับผม อันนี้คือ Summoners War Chronicle นะครับ ตัวที่มีการคิดว่าโฆษณามาเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วเนี่ยแหละฮะ เป็นคำใบ้นะครับผม เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทั้งหมด นี่ครับ Sky Arena นี่คือไทม์ไลน์ทั้งหมดนะครับผมของเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็คือ 2 คือสีฟ้าเนี่ยเข้าใจว่าจะหมายถึงเกมนะครับผมคือ Summoners War Chronicle Summoners War Lost Centuria นะครับ แล้วก็มีการ์ตูนนะครับผมอันที่เป็นสีทองทองเนี่ยอันนี้น่าจะเป็น product อื่นๆนะครับ ก็คือจะมีการ์ตูนนะครับผมหนังสั้น นิยาย แล้วก็ Animated Short นะครับผม แล้วก็ Sky Arena คือยุคสมัยล่าสุดณปัจจุบันนี่แหละย้อนกลับไปประมาณสักแบบเกือบเกือบเกือบ50 กว่าปีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวปีนี้แล้วเขาก็จะบอกว่า นี่ฮะ coming soon นะครับ หมายถึงว่าเราเตรียมตัวพบกับ Summoners War Lost Centuria แล้วก็ Summoners War Chronicle ได้ในคิดว่าเร็วๆนี้แหละนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบเหมือนกันก็รอดูพร้อมกันต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับไทม์ไลน์ของ Summoners War แล้วก็ Product ที่เขาใบ้ว่ากำลังจะออกมานะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย